หลายหน่วยงานได้ร่วมให้ความช่วยเหลือครอบครัวคนไร้ที่พึ่งค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรินทร์อาคมเวช หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวประเสริฐศรีอินทอง รองนายกอบต.สามพยา ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ประธานอพม.อำเภอชะอำ ร่วมลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเร่งด่วนครอบครัวของนางสาวชนิดการคำพิมพ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นายชัยยันพลเต้าอายุ สามสิบเอ็ด ปี สองผัวเมียชาวจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยลูกน้อยอีก สาม คน ที่เดินทางมาอาศัยอยู่ในตึกร้าง ริมถนนสายใบพัดชะอำปรานบุรี ตำบลสามพยา อำเภอชะอำ หลังชาวเน็ตนำของไปบริจาคอย่างต่อเนื่องด้านนางแต้วชัยท้วมอายุ หกสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับหนึ่ง หมู่สี่ บ้านสามพยา นายจ้างของนายชัยยันอายุ สามสิบเอ็ด ปี กล่าวว่าจากปัญหาดังกล่าว ตนสงสาร จึงได้จ้างนายชัยยันมาทำงานที่บ้านของตน เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว พร้อมหาที่ดินให้ปลูกเพิงพักอาศัยในที่ดินของตนเอง เพื่อที่จะไม่ได้ต้องไปลำบากข้างนอก
ก็มาขุนงัวรีดนม
อืม
นั่นแหละตัดหญ้า
ทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
ป้าก็ให้รายได้เขา
จ้ะ
แล้วเห็นว่าจะทำเอ่อที่เธอตรงนี้อะไรยังไง
นั่นแหละก็จะให้เขาอยู่อ่ะให้เขาอยู่
อืม
ไม่ได้เลยนะให้เขาอยู่อ่ะจ้ะให้เขาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะ
ให้ให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง อืม
เขาอยู่ได้ก็อยู่ให้เขาอยู่เรื่อยไปอ่ะ
ด้านนายสุรินทร์อาคมเวช หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า ทางด้านหน่วยงานเป็นห่วงคือ ครอบครัวนี้มีลูกเล็ก สาม คน เด็กมีความเป็นอยู่ที่ไม่ได้รับสวัสดิการตามมาตรฐาน ในเรื่องที่อยู่อาศัยการศึกษา จึงต้องประสานไปทางผู้นำท้องถิ่น นายจ้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์ Facebook ว่าครอบครัวนี้ไม่มีที่อยู่ มาอยู่ในสถานที่ที่น่ากลัวไม่มีความปลอดภัย ไม่มีน้ำไฟห้องน้ำก็ไม่มีใช้ ทางหน่วยงานจึงลงมาตรวจสอบ ซึ่งพบว่าลูกคนเล็กอายุกว่าหนึ่งขวบ แต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนแจ้งเกิด ต่อจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะดูแลเรื่องการเข้าเรียนของเด็ก ดำเนินการทำใบแจ้งเกิดให้ เพื่อให้ได้รับสวัสดิการต่างๆ และดูแลเรื่องที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่ง จากการพูดคุยกับนายจ้างนายจ้างได้ให้ครอบครัวนี้ไปปลูกเพิงพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ได้ และทางอบต.สามพยาจะเข้ามาช่วยเหลือการสร้างที่พักให้แก่ครอบครัวนี้ได้อยู่อาศัย เพื่อความปลอดภัยแก่เด็กๆและครอบครัวนี้
หลักๆที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องเด็ก
ครับ
ก็จะดูเรื่องเรื่องอ่าความเป็นอยู่ของเด็กก่อน เด็กได้รับสวัสดิการตามพื้นฐานตามที่ควรจะได้รับไหมอย่างเช่นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเนี่ย ก็ประสานมาทางผู้นำท้องถิ่นก็น่ารักมากอ่าทางนายจ้างก็น่ารักมาก
อืม
ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยนะครับ อ่าเพราะก่อนหน้านี้ ที่ไปออกสื่อว่า อ่าไม่มีที่อยู่มาอยู่แบบน่ากลัว
ค่ะ
กลัวเรื่องความปลอดภัย
ว่าตรงนู้นเสร็จนะ
อ่าห้องน้ำห้องท่าไม่มีไฟไม่มีอย่างเงี้ยครับเราก็เป็นห่วงกันว่าอนาคตของเด็กยังไงพอมาดูจริงเด็กคนเล็กก็ยังไม่ได้แจ้งเกิดเลยขวบกว่าแล้ว
ได้ใหม่ให้คนดูแลแทนแล้ว รออยู่รออยู่
อืม
อันนี้เราก็จะดูแลให้ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีก็จะดูแลเรื่องอ่าโรงเรียนเรื่องการแจ้งเกิดให้นะครับส่วนทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก็มีตัวแทนมาก็จะดูเรื่อง อาชีพเรื่องอะไรแต่วันนี้พอมาดูแล้วมีอาชีพแล้วแต่ที่อยู่ ยังเป็นที่อยู่แบบบุกรุกอยู่ซึ่งมันก็ผิดกฎหมายอ่าวันนี้คุยกับนายจ้างนายจ้างจะมีที่อยู่ให้
อืม
เป็นที่พักของคนงานสำหรับอ่าในในฟาร์มถูกไหมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่าแล้วก็ทางอบต.โดยท่านรองก็จะดูแลเรื่องที่อยู่ให้เสร็จโดยไวนะครับเพราะว่าเด็กอยู่ตรงนั้น อาจจะไม่ปลอดภัยนานไปก็เสี่ยงอีกนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ